รุ่งรัฐภูมิจันทึก ฟอร์มแบบนี้ไม่ติดทีมชาติได้ไง คลิปนี้ท็อปชอบบอลมาชวนแฟนบอลไทย แฟนบอล BU พูดคุยเรื่องราวของเจ้าปิ้น รุ่งรัฐภูมิจันทึก ปีกขวาถนัดซ้ายวัย 31 ปีกันครับ ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยรุ่งรัฐภูมิจันทึกเป็นนักเตะที่มีฟอร์มที่ดีของ True Bangkok United นะครับ เป็นนักเตะที่โค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน รีดศักยภาพของเจ้าตัวออกมาได้อย่างเต็มที่เลย มีส่วนสำคัญในศึกรีโวไทยลีกนะครับ ตอนนี้เจ้าปิ้นลงสนามไป 6 นัด 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์และที่สำคัญนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาสถิติใน AFC Champions League ก็ออกมาแล้วนะครับ เจ้าปิ้นลงไป 3 นัดทำไป 2 ประตู 1 แอสซิสต์แล้วก็ 1 ประตูล่าสุดเนี่ยก็การไปบุกยิงตีเสมอคิดฉีของฮ่องกงนะครับในศึก AFC Champions League และเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ True Bangkok เอาชนะไปได้ 2-1 พร้อมกับเก็บ 3 แต้ม ตอนนี้เนี่ยเป็นจ่าฝูงของกลุ่มในศึก AFC Champions League แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าปิ้นมีส่วนร่วมอย่างมากในฤดูกาลนี้นะครับ เจ้าปิ้นเนี่ยเป็นนักเตะที่มีสไตล์การเล่นที่เพลินตานะลากเลื้อยไปกับบอลได้ดี มีความเข้าใจในเกมสูงนะครับ รวมกับถึงเล่นตามที่แท็กติกของโค้ชแบนได้อย่างดีเลย แล้วก็โค้ชแบนเนี่ยก็เป็นคนที่ทำให้เจ้าปิ้นเนี่ยกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งนะครับ กับทีมชาติต้องบอกว่าเจ้าปิ้นเนี่ยก็ห่างการลงเล่นทีมชาติมาเกือบ 7 ปีแล้วนะครับ มีรายชื่อล่าสุดในศึกคิงคัพครั้งที่ 49 ที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยในโค้ชของมาโน่โพกิ้งนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าฟอร์มแบบนี้เนี่ยทีมชาติยังไม่เรียกไปคัดฟุตบอลโลกกับทีมชาติจีนเนี่ยก็ต้อง แฟนบอลคิดว่าแฟนบอล BU แฟนบอลไทยคงต้องสาปส่งมาโน่อย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามาโน่เนี่ยเคยคุมเจ้าปิ้นตอนสมัยอยู่ที่ True Bangkok นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าดองเจ้าปิ้นเหมือนกันไม่ให้เจ้าปิ้นลงเลย ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าฟอร์มแบบนี้แล้วยังไม่ให้ลงอีกก็ผมว่าแฟนบอลอย่างที่บอกครับคงด่ามาโน่อย่างแน่นอนนะครับ ก็ยังเชื่อนะครับว่าฟอร์มการเล่นของเจ้าปิ้นในฤดูกาลนี้เนี่ยจะสอดแทรกในทีมชาติได้นะครับ ในฝั่งขวาเนี่ยก็อาจจะมีในส่วนของไม่ว่าจะเป็นสุปโชคก็ดี หรือแม้กระทั่งฝั่งซ้ายมีบดินทร์ก็เชื่อว่าถ้าเป็นตัวทีเด็ดเนี่ยอยากให้เจ้าปิ้นลงไปลากเลื้อยตัดเข้าในแล้วยิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีเด็ดของเจ้าตัวนะครับ ในอย่าง AFC Champions League เนี่ยก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถทำประตูได้จากการเลื้อยลากตัดเข้าในแล้วก็ยิงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของทีมชาติไทยในศึกคัดบอลโลกนะครับ ก็คิดว่ายังไงก็ต้องมีชื่อเจ้าปิ้นรุ่งรัฐภูมิจันทึก ปีกขวาถนัดซ้ายวัย 31 ปีรายนี้อย่างแน่นอน ถ้าไม่มีเดี๋ยวเรามาวิจารณ์ด่ามาโน่กันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ